หลายคนมีคำถามนะคะว่าฝ้าที่เป็นอยู่เนี่ยคือฝ้าอะไร แล้วก็สามารถที่จะรักษาให้หายได้ไหม จริงๆแล้วฝ้าเนี่ยมันมีหลายสาเหตุ แล้วก็มีระดับการเกิดที่แตกต่างกันนะคะ แต่ฝ้าแบบไหนล่ะที่รักษายากมากที่สุด แล้วก็หายช้ามากที่สุด เดี๋ยววันนี้เบียร์จะมาอธิบายให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ สาเหตุและปัจจัยที่ทำให้เกิดฝ้านะคะ หลักๆเลยนั่นก็คือ กรรมพันธุ์ ฮอร์โมน การรับประทานยาคุมกำเนิด หรือว่ายากันชักนะคะ แสงแดด แล้วก็การแพ้เครื่องสำอางที่มีสารอันตรายหรือว่าสารเคมี เป็นระยะเวลาสะสมเป็นเวลานานๆนะคะ สิ่งเหล่านี้เป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้เกิดฝ้าฝังลึก แล้วก็กลายมาเป็นฝ้าถาวร แล้วจากฝ้าถาวรก็กลายมาเป็นฝ้าด่างขาวได้ค่ะ หลายคนเคยอาจจะได้ยินนะคะว่าฝ้าเนี่ยมันไม่สามารถรักษาได้หายได้นะคะ แต่จริงๆแล้วฝ้าเนี่ยมันสามารถเกิดได้ มันก็สามารถรักษาให้หายได้เหมือนกันค่ะ เพียงแต่ว่าเราจะต้องรู้ขั้นตอนแล้วก็วิธีในการรักษานะคะ แล้วก็เลือกใช้ผลิตภัณฑ์หรือว่าวิธีการรักษาฝ้าที่เหมาะสมกับผู้เชี่ยวชาญโดยตรงก็สามารถหายได้ค่ะ จริงๆแล้วการรักษาฝ้าเนี่ยก็ต้องใช้ระยะเวลาและความอดทนเป็นอย่างมากเลยนะคะ เพราะกว่าที่ฝ้าจะเกิดเนี่ยมันก็ต้องใช้ระยะเวลาในการเกิด ดังนั้นการใช้ระยะเวลาในการหายก็ต้องให้ระยะเวลาเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าอย่างเช่นการใช้ครีมนะคะของลาชูเล่เองเนี่ยก็จะเป็นสารสกัดพรีเมียมเลยนะคะ ที่จะช่วยทำให้การบำรุงผิวของเราเนี่ยเต็มที่แล้วก็มีประสิทธิภาพทำให้ผิวชุ่มชื้น อิ่มฟู แล้วก็ช่วยลดอาการตกค้างของสารอันตรายทำให้ผิวแพ้ง่ายเนี่ยดีขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้ต่อเนื่องได้โดยที่ผิวไม่บางลง การรักษาเนี่ยก็มี 2 ขั้นตอนด้วยกันค่ะ 1 คือการใช้ครีมนะคะอย่างเดียว โดยการทาบริเวณรอบใบหน้านี้แหละค่ะ ทั้งบริเวณลำคอด้วยไม่ได้แต้มเฉพาะฝ้าอย่างเดียวนะคะ ท้ายหมดเลย แล้วตัวครีมเหล่านี้ก็จะช่วยทำให้ผิวของเราดีขึ้นภายใน 30 วันค่ะ ส่วนระยะเวลาในการรักษาเนี่ยก็แล้วแต่นะคะ บางคนก็นาน บางคนก็ช้า ก็ธรรมดาค่ะ เพราะว่าแต่ละคนผิวไม่เหมือนกัน บางคน 30 วันเนี่ยฝ้าก็เริ่มจางแล้ว แต่ว่าถ้าเราเข้าเครื่องสแกนนะคะ ภายใน 30 วันเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าผิวของเราดีขึ้น แล้วฝ้าใต้ผิวบางจุดที่มันเป็นจุดเล็กๆนะคะ มันก็เริ่มจางลง แต่สำหรับใครที่เป็นฝ้าฝังลึกฝ้าถาวรหรือว่าฝ้าด่างขาวที่มันแบบขั้นสุดนะคะ อันนี้อาจจะต้องใช้ระยะเวลาหน่อยค่ะ จริงๆแล้วฝ้าด่างขาวเนี่ยสามารถที่จะรักษาได้นะคะ แต่ คนที่เป็นหนักๆนะคะ ในส่วนนั้นมันทำให้กลมกลืนเกือบจะเท่าสีผิวเดิมของเราได้เท่านั้น แต่มันไม่สามารถที่จะรักษาให้หายได้ค่ะ ฝ้าด่างขาวนะคะ เป็นฝ้าที่โหดร้ายแล้วก็ทารุณที่สุดในบรรดาฝ้าทั้งหมดเลยนะคะ เพราะฝ้าด่างขาวเนี่ยมันเกิดจากการใช้สารเคมี หรือว่าสารอันตราย เช่นปรอทไฮโดรควิโนน สเตียรอยด์นะคะ ผสม ผสมอยู่ในครีมนะคะ ที่เราทาโดยที่เราไม่รู้ เพราะว่าบางคนเนี่ย คิดว่าครีมเนี่ยมันจะต้องดีก็คือขาวภายใน 3 วัน 7 วัน แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ ครีมที่ดีคือครีมที่ทำให้หน้าของเราไม่บาง แข็งแรงไม่แพ้ง่าย ต้องให้ระยะเวลากับผิว คืออย่างน้อยคุณต้องใช้ 30 วันนะคะ ถึงจะรู้ผล ดังนั้นเนี่ยการที่ใช้แล้วมันเห็นผลภายใน 7 วันเนี่ย ไม่โอเคนะคะ เพราะว่าผิวเนี่ยมันจะต้องใช้ระยะเวลาในการผลัดเซลล์ผิวเพื่อเรียงตัวออกมาเป็นชั้นๆนะคะ เพื่อที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยมันเป็นการรักษาด้วยตัวเองแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป การรักษาแบบนี้ถือว่ามีความปลอดภัยระดับสูง ดังนั้นเนี่ยเราจะไม่ต้องกังวลเรื่องผิวแพ้ง่ายหรือว่าผิวบางเวลาออกแดดหรือว่าผิวไหม้แดดในทีหลังนะคะ หลายคนที่ยังไม่ได้เป็นฝ้าด่างขาวก็เริ่มทุกข์ใจแล้วว่าเอ๊ะที่ครีมที่ใช้อยู่นี่มันมีสารอันตรายหรือเปล่า แล้วถ้าเราเกิดขึ้นเนี่ยมันมีวิธีป้องกันอะไรบ้างอะน้อง Beer คือจริงๆแล้วการป้องกันฝ้าด่างขาวนะคะ หลักๆเลยนั่นก็คือการเลือกครีมที่มีอย.มี GMP หรือว่ามีใบการันตีรับรองความปลอดภัยต่างๆนะคะ อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือการทาครีมกันแดดค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะทาครีมกันแดดมันยี่ห้ออะไรก็ได้ใช่ไหม เพราะว่ามันเป็น SPF 30 50 เหมือนกัน จริงๆแล้วค่า SPF เนี่ยยิ่งสูงเข้าไว้ก็ยิ่งดีค่ะ อย่างเช่นกันแดดของลาชูเล่เนี่ยเรามีการป้องกันปกป้องผิวให้ยาวนานหลายชั่วโมงเลยนะคะ แล้วก็มีค่า SPF สูงถึง 131.91 ทดสอบจากสถาบันในประเทศเยอรมนีนะคะ การใช้ครีมกันแดดที่มีค่า SPF สูงขนาดนี้จะช่วยปกป้องผิวทำให้เวลาเราใช้แล้วสามารถป้องกันฝ้าต่างๆได้ดีแบบเต็มประสิทธิภาพเลยนะคะ แล้วก็คนที่กำลังรักษาฝ้าอยู่อย่างเนี้ยก็สามารถที่จะทำให้ฝ้าเนี่ยหรือว่ากระนะคะ มีส่วนช่วยทำให้ฝ้ากระหายเร็วมากยิ่งขึ้น เพราะว่ามันปกป้องดี มันไม่มีอะไรมากระทบนะคะ แต่สำหรับใครที่ไม่ได้ใช้นะคะ เราก็ไปหาครีมกันแดดที่เป็นแบบ SPF 50 PA บวกๆขึ้นไปก็ได้ แต่ว่าให้เลือกใช้ปริมาณแบบ2ข้อนิ้วมือนะคะ ประมาณนี้นะคะ หรือขนาดเท่า1เหรียญ10นะคะ เวลาทาเนี่ยเราก็นวดนวดนวดเฟ้นเฟ้นไป ถ้าใครไม่สะดวกนะคะ ฝ้าด่างขาวเนี่ยสามารถทำให้จางลงได้ แต่ไม่สามารถที่จะทำให้หายขาดนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าผิวบริเวณที่เป็นฝ้าด่างขาวมันถูกทำลายไปอย่างถาวรแล้วนะคะ แต่ว่าผิวส่วนที่เป็นฝ้าฝังลึกแบบฝ้าสีเข้มนะคะ มันยังไม่ได้ถูกทำลายจนไม่สามารถที่จะฟื้นฟูกลับมาได้ ดังนั้นส่วนที่เป็นฝ้าด่างขาวเนี่ยมันสามารถทำให้เกือบกลมกลืนคือเกือบจะไม่เห็นเลยนะคะ แต่ส่วนที่เป็นฝ้าฝังลึกฝ้าถาวรหรือว่าฝ้าอื่นๆนะคะ อันนี้สามารถทำให้หายลงได้ค่ะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาผิวไม่ว่าจะเป็นเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำหรือว่าริ้วรอยความหมองคล้ำนะคะ หรือว่ารอยแผลเป็นก็สามารถปรึกษาสอบถามได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ